เขาบอกว่าถ้าเกิดเวลาตามดูจิตแล้วมันความปวดเมื่อยแต่ถ้าเอาสติไปดูเวทนาจนเวทนามันหายไปแล้วกลับมาดูจิตต่อผิดหรือไม่ครับ
เวลาเขาดูจิตนี่เขาไม่ได้ดูตัวเวทนาหรอก ถ้าเวทนามันเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่การดูจิตเขาดูอยู่3อย่างคือกุศลอกุศล กับอัพยากฤต เขาดูแค่3ตัวเนี้ย แต่ถ้าไปดูเรื่องเวทนาเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องทุรนทุรายเรื่องเจ็บเรื่องปวดอันนั้นมันเป็นเรื่องเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐาน4มันมีอยู่กายเวทนาจิตและก็ธรรม งั้นคำถามถามว่าไปดูจิตแล้วมันเกิดอาการปวดเมื่อยก็แสดงว่าจิตเราเป็นอกุศลแล้วต้องวิเคราะห์แบบนี้ว่าในจิตเกิดอกุศลอกุศลตรงไหนมันมีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าเกิดตัวกูขึ้นเลยเกิดเวทนา เป็นอกุศล ให้ดูอย่างนี้อย่าไปดูว่าจิต ดูจิตแล้วไปเจอเวทนาก็จิตจับอยู่ที่เวทนาอย่างนั้นก็จิตมันก็หายไปแล้วไปอยู่ที่เวทนาปวดพอปวดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตัวกูปวดตัวกูปวดเป็นบุญหรือเป็นบาป เป็นกุศลหรืออกุศล อกุศลนะอกุศลก็แทรกเข้ามาในจิตได้เพราะงั้นกระบวนการดูจิตเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่สูงกว่าดูเวทนา เพราะว่าหลักมหาสติปัฏฐานเนี่ยมันมีกายเวทนาแล้วจึงจะจิตแล้วสุดท้ายก็ธรรมธรรมะนี่มันเป็นอะไรอ่ะมันก็เป็นสภาพธรรมที่ปรากฏสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ อะไรทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งภายในและก็ภายนอก ทั้งหมดนี่เป็นสภาพธรรมทั้งหมดนะที่เรานั่งอยู่นี้ก็เป็นสภาพธรรม เวลาหลวงปู่เดินบิณฑบาต เดินไปถ้าไม่มีสติมดมันอยู่ข้างหน้าอันนั้นก็เป็นสภาพธรรมถ้าไม่มีสติก็ต้องเหยียบเราก็จะบอกว่านี่สภาพธรรมที่ปรากฏอยู่ข้างหน้า มันเป็นกุศลหรืออกุศลที่รอเราถ้าเผลอก็จะต้องไปเหยียบมันแต่ถ้าไม่เผลอก็ไม่เหยียบมัน แต่ต้องคิดต้องวิเคราะห์ให้ชัดต้องตามรู้ให้ดี ว่านี่คือสภาพธรรมจริงๆทุกอย่างมันเป็นสภาพธรรมได้หมดแต่มันละเอียดกว่ามันต้องใช้ปัญญาเยอะกว่าถ้าจะพิจารณาสภาพธรรมเนี่ยนะ มันเป็นขั้นสุดท้ายละ ขั้นสุดท้ายของการมีวิปัสสนาญาณละ ต้องใช้ปัญญาเยอะมากเขาว่าปัญญาเป็นเข่งเลยล่ะ ปัญญาเป็นกระบุงไอ้ดูจิตนี่ยังแค่เฝ้าระวัง ดูเวทนาก็รู้จักสิ่งที่เกิดแต่ถ้าดูสภาพธรรมนี่มันโอ้โหทั้งภายในภายนอกทั้งหมดนั่งอยู่นี่ร้อนหนาวเย็นอ่อนแข็งเป็นสภาพธรรมทั้งหมดคนมองหน้าเราไม่มองหน้าเราชอบใจไม่ชอบใจคนรักคนชังคนยอมรับคนปฏิเสธคนเกลียดคนโกรธ แสวงหาของที่โปรดทั้งหมดเป็นสภาพธรรม มองให้เห็นเป็นเพียงแค่สภาพธรรมไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนเราเขาถ้าอย่างเงี้ยใช่ เป็นวิปัสสนาปัญญา เป็นปัญญาแล้ววิปัสสนาปัญญาอย่างนี้แหละเป็นวิชาจรณะสัมปันโน ให้เข้าใจไว้ว่าวิชาของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราไปเรียนศึกษากันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะ ข้อสรุปของคำว่าวิชามันต้องมาจากคำว่า สะอาดฉลาดสว่างแล้วก็สงบ ถ้าไม่มีอยู่สี่ตัวนี้ก็ไม่ใช่วิชาจรณะสัมปันโน เราจะไปบอกว่าเราเรียนหนังสือมาเยอะแยะจบปริญญาตรีโทเอก แต่ถ้าเรายังไม่ฉลาดไม่สะอาดไม่สว่างไม่สงบเนี่ยนะคือกิเลสไม่สามารถหลุดพ้นได้จากตัวเราเรายังเราคนปนเปื้อนอยู่ในกองทุกข์และกิเลสทั้งปวง ไม่ใช่วิชาไม่ใช่จรณะไม่ใช่สัมปันโน ไม่ใช่วิชาของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นวิชาของพระพุทธเจ้า มีบทสรุปอยู่เพียงแค่ว่าฉลาดสะอาดสว่างแล้วก็สงบ ก็คือต้องพ้นทุกข์อ่ะ เรียนอะไรก็ได้มันพ้นทุกข์ไหมให้ถาม หรือมีทุกข์เพิ่มขึ้นถ้ามันมีทุกข์แสดงว่าไม่ใช่วิชาพระพุทธเจ้า ธรรมะ 84,000 ข้อจะดูหลากหลายมากแต่มันจบลงตรงคำว่าเป็นวิชาจรณะสัมปันโนวิชาคือความรู้ชัดเข้าใจและมันนำมาซึ่งจรณะคือความประพฤติที่สอดคล้องกับสภาพธรรมที่ปรากฏไม่แข็งขืนไม่ดึนดัน แล้วก็ มีหลักคิดอย่างเหมาะสมชัดเจน แต่ถ้าหากว่าเราบอกว่าเราเป็นผู้เข้าถึงซึ่งองค์คุณนั้นองค์คุณนี้แต่เรายังไม่ฉลาดไม่สะอาดไม่สว่างไม่สงบ เรายังหนาแน่นพอกพูน รัดลึงเลี้ยงยากทะยานอยากหมดความเพียร ไม่สันโดษ ไม่สงบระงับ แล้วก็ละคนปนเปื้อนอยู่กับหมู่คณะไม่จบสิ้นอันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่วิชาของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นคุณพระทั้งหลายนักบวชทั้งหลายที่ไปเรียนสารพัดเรียนน่ะ ถ้ามันมีคำตอบสุดท้ายว่าหมดกิเลสไหม ฉลาดสะอาดสว่างสงบไหมถ้าตอบแบบนี้ไม่ได้ก็ไม่ใช่วิชาของพระพุทธเจ้า พวกเราทั้งหลายก็เหมือนกันไม่จะไปเรียนอะไรก็แล้วแต่เถอะ ถ้ามันไม่ทำให้กิเลสเบาบางลง มันไม่ทำให้ตัณหาน้อยลง มันยิ่งเพิ่มพูนตัณหามากขึ้นกิเลสมากขึ้น แสดงว่าไม่ใช่ละไม่ใช่วิชาจรณะสัมปันโน จบ